ตำรวจมุกดาหารโผล่หน้าบ้านลุงพล และได้มีแฟนเพจเฟซบุ๊กรายหนึ่งออกมาโพสต์ จากเพจ จักกี แบ่งปันรอยยิ้ม คนพเนจร ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ตำรวจมุกดาหารมาทำไมหรอครับ มาดูความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า มันเป็นหน้าที่ของทางหลวงมุกดาหาร และตำรวจมุกดาหารหรอครับ ตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของนครบาลกับกองปราบ ตำรวจมุกดาหารมีแต่แปลกๆ ถ้ามาเยี่ยมหรือว่ามาให้กำลังใจประชาชน ก็ควรลงรถ แต่นี่มองหา ยูทูบเบอร์ และก็คนที่ไลฟ์สดแล้วขับรถหนีออกไปเลย เห็นมีกล้องรีบขับรถหนี จอดรถชั่วคราว สักพักก็ขับออกไป เพราะมี ยูทูบ กินข้าวและนั่งถ่ายคลิปอยู่ และได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย คนแรก สุดสุดยอดจริงๆ ทันทุกเหตุการณ์ ต่อไปนี้ก็สบายใจกับลุงกับป้ามากๆเลย มีคนที่รักและหวังดีกับลุงแบบนี้ จักกีนี่ ขอบคุณนะครับ จักกีที่รักลุงกับป้าจากใจ วันที่ลุงพลอยู่บ้าน ทำไมไม่มา มาแทนที่จะเดินทักทายชาวบ้าน กลัวแผ่นดินยุบบ่อ เลยไม่กล้าเดินออกจากรถ คุณตำรวจ บุญลุงพลเยอะ นอกจากชาวบ้านทำมาหากินเจริญแล้ว ยังมีคนคอยปกป้อง ไม่มีบุญทำไม่ได้นะ คนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง คดีนี้หนักมาก พระโดนไล่ออกนอกพื้นที่ สื่อโดน ยังโชคดีที่ยังมีสื่ออิสระอยู่ในพื้นที่ มาจัดพื้นที่หรือเปล่า ร้านค้าตั้งร้านออกมาติดถนนมากเกินไปหรือเปล่า แอด ช่วยบอกยูทูบเบอร์เป็นหูเป็นตาให้ลุงนะ เป็นห่วงลุง ระวังพวกมันจะส่งคนมาที่บ้านลุง ทำท่าทางจะมาให้กำลังใจลุง แต่ไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่จะเป็นคนนอกพื้นที่เพื่อมาสืบอะไร หรืออาจมีจุดประสงค์ไม่ดี ที่บ้านลุงระวังกันให้ดี ขอเสนอค่ะ วันนี้ลุงพลไม่อยู่บ้านทั้งครอบครัว แนะนำให้ปิดบ้านเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัย รับแขกข้างนอกบ้านก็ได้ค่ะ เอฟ ซี ลงคงเข้าใจ ค่ะ เป็นห่วงลุงกับป้า คดียิ่งใกล้จะปิดแล้ว สู้ๆค่ะ รู้จักเมืองมุกดาหารร้อยด่านไหมคะ บ้านฉันเองค่ะ ดูดูแล้วคดีนี้คงยาว เพราะหาคนร้ายไม่ได้ ถ้าหาไม่ได้ ก็แถลงตรงๆไปเลยจ้า ลุงจะได้ทำมาหากิน แบบไม่ต้องค้างคาใจ ดีแล้ว ยูทูบเบอร์อยู่เพียบ สุดยอดนักสืบ เยี่ยมจริง เดินหน้าต่อไป หลานน่ารักจริงๆ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะแอด ตามค่ะ ตำเขาไม่อยากออกสื่อนะ เขาคงคิดแหละ เมื่อไหร่ ยูทูบ จะกลับซะทีน้อ ไม่ไว้ใจตำรวจ เลยบอกตรงๆ กลัวจะมาไม่ดีมากกว่า คงจะมากินส้มตำป้าถอนกับยายจำลองมั้งคะ แอดป้ากะลุงมีเหตุด่วนอะไร เห็นโพสต์ว่าจะไลฟ์สด เหตุด่วนตะกี้ แอดนี่ทันทุกเหตุการณ์จริงๆ สุดยอด สงสัยเป็น เอฟ ซี ลุงมั้ง จะมาช่วยไถนาหรือเปล่า นักข่าวไม่ทำข่าวแล้ว ตำรวจก็จะมาหาอะไรบางอย่าง จะใส่ร้ายลุงพล ให้ลุงกลายเป็นคนร้ายให้ได้ ระวังกันด้วยนะคะ จะมาหาแพะไหมล่ะ นั่นสิ เพราะแม่สงสัยแต่ตำรวจ ก็สงสัยตามแม่นั่นล่ะ ไม่เห็นมาบอกอะไรสักที และได้มีแฟนเพจ เฟซบุ๊ก จากเพจ ออยศรีและผองเผือกเฟน ได้มาโพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงตามคลิปอะนะ คนที่ด่าลุงพลอะ และรวมไปถึงพวกที่ไปตั้งชื่อเขาอะไรต่างๆนานา ให้เขานั่นแหละ น่าจะสำนึกผิดบ้าง และควรคิดสักนิดว่าที่ไปสนับสนุนและสงสารแม่แบบนั้น สมควรแล้วหรอ คุณลองคิดดูนะ ไปสงสัยเขาแบบนั้น ตามคำขอของตำรวจ ถ้าแบบนี้นะ นี่จะบอกตำรวจไปเลยเถียงไปเลยแหละ ว่าไม่มีทางที่จะออกมาพูดแบบนั้น ตามความประสงค์ของตำรวจ เพราะอะไรน่ะหรอ คำว่า สงสัยนะมันไม่ต่างอะไรเลยกับที่แม่ไปปักปำเขา เพราะเขาตกเป็นจำเลยของสังคมไปแล้ว คนส่วนหนึ่งเชื่อสนิทใจไปเกือบค่อนประเทศไปแล้วมั้ง คิดว่าลุงเขยคือฆาตกรตัวจริง ทั้งๆที่ตัวแม่เองทุกคนเองในบ้าน แม้แต่คนในหมู่บ้าน เขารู้กันหมดว่าแม่กับลุงเขยมีบุญคุณและเกื้อหนุนกันมาแค่ไหน พวกที่สนับสนุนแม่ก็ไม่สนฟ้าสนผีเลยเนาะ ไม่นึกถึงความเป็นจริงเลยนะ ว่าหลังจากคำพูดว่าสงสัยลุงพล ชีวิตหลังจากนั้นเขาเจออะไรบ้าง คุณก็มีพ่อมีแม่ มีลูกมีเต้า สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เข้าไปซึมซับข้างในจิตใจกันบ้างเลยหรอ วันที่ลูกลุงพลบอกว่าเพื่อนล้อที่โรงเรียนว่าพ่อเป็นฆาตกรนั่นแหละ วันนั้นเลยมันบีบหัวใจคนอย่างเรายิ่งนักนึกถึงใจเขาใจเรา คนที่ด่าทอแม่น่ะ เขาไม่ได้โง่ เขาไม่ได้ใจหมาเหมือนพวกคุณ แต่แค่พวกเราเห็นถึงความไม่ถูกต้อง อะไรในหลายๆครั้งในตัวคนที่เป็นแม่ที่ทั้งไม่มีความสำนึกและไม่มีความเป็นแม่ที่ควรปฏิบัติแก่ลูกเลย พวกที่ด่าลุงพลกับครอบครัวเขาน่ะ มันแสดงให้เห็นถึงจิตใจของพวกคุณเลย ว่าคุณมีจิตใจอย่างไรบ้าง ดีหรือเลว เหมือนใครบ้าง อย่าสักแต่ด่า เพราะอิจฉาเขา หรือสักแต่ด่าโดยที่ไม่ได้ตามข่าวอย่างแท้จริง และอย่าด่าเขาโดยไม่ผ่านกระบวนการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ที่มาจากสมอง ถ้าลองกลับกันนะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง จะรู้สึกอย่างไร